ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับลูกอีสาน Channel ครับสวัสดีแฟนๆนะครับ มื้อนี้นะครับก็เข้าป่ามาเฮ็ดเช่นเคยนะครับ กะย่างหาไม่เรื่อยนะครับเนาะกะมาพ้อเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ เขาเอิ่นว่าเห็ดฟานหรือเห็ดหำพระนะครับ เห็ดฟานหรือเห็ดหำพระนะครับนี่เนาะ ครับพี่น้อง นะครับเนาะ นะครับ เห็ดฟานหรือเห็ดหำพระเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับเห็ดฟานหรือเห็ดหำพระนะครับ กะเข้าป่า <coughs> ขออภัยครับ เข้าป่าหาเห็ดเบิ่งนะครับ นี่ครับ มาหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้นี่เชื้อของเขาครับ เชื้อกำลังเดินนะครับเนาะ เป็นเห็ดที่แปลกนะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็คือไข่เหลืองนะครับ เบิ่งแล้วก็คือไข่เหลืองนะครับเนาะนี่เชื้อเห็ดเขาเต็มเลยครับ นี่เขากำลังขึ้นนะครับเนาะ เป็น เห็ดดั้งเดิมเนาะครับเนาะ เห็ดดั้งเดิม ครับบางคนอาจจะบ่รู้เด้พี่น้องนี่ นะครับมันก็จะขึ้นกับต้นยางนะครับเนาะ ต้นยางนานะครับ หรือต้นกุงต้นอิหยังนี่นะครับ อันนี้ก็หาได้จักน้อยแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มีตะกร้าครับพี่น้อง เพราะว่า <laughs> เห็นบนว่าเอ๊ะไปหาเห็ดจังไดบ่เอาตะกงตะกร้าไปพร้อมนะครับพี่น้อง แต่ก็มันบ่ถนัดเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสิหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับบริเวณนี้แหละเขาว่า เพราะว่าเห็น เขาขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาเห็นแล้วเดี๋ยวก็สิถ่ายเบิ่งเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ พออีกแล้วครับ เห็ดหำพระครับพี่น้อง อันนี้คือน่าจะเป็นดอกแก่นะครับ ดอกแก่ไก่เขาเกิดไปนะครับ ที่เคลียร์หา อันนี้สงสัยก็จะเป็นดอกแก่นะครับเนาะ เขาแก่แล้วนะครับ ให้เขาเกิดไป ที่เคลียร์หาเบิ่งนะครับเห็ด หำพระนะครับหรือเห็ด ฟานนะครับ ก็สิหา ที่เคลียร์หาเบิ่งนะครับ บริเวณที่เขาขึ้นนะครับเนาะ ก็สิ สิหาเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง บริเวณเขาขึ้นนะครับเนาะ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม สำหรับเห็ด ชนิดนี้นะครับ จังใดก็ พ่อให้ฮู้นะครับ พ่อให้ฮู้นะครับว่า มีเห็ดหลายนะครับ ใน ภาคอีสานบ้านเฮาหรือในประเทศไทยเฮานี่แหละนะครับ เดี๋ยวก็สิเบิ่ง เรื่อยๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิหมุนกล้องหลายก็สิวินหัวเนาะครับเนาะเดี๋ยวหาเห็นก็สิถ่ายให้เห็นแล้วกันเนาะครับ เนาะก็เคลียร์หา สักพักหนึ่งนะครับมันมีแต่เบี้ยน้อยเชื้อน้อยๆมันนะครับ เดี๋ยวก็ คลิปนี้ก็พอได้รู้จักนะครับเนาะว่า บ้านเฮาก็มีเห็ดแปลกๆนะครับเห็ดแปลกๆนะครับ ก็กินได้ นะครับ สำหรับเห็ดหำพระนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็สิหาไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็ฝากเบิ่งคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ ลูกอีสาน Channel นะครับก็ ขอ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นี่ครับก็เป็นเห็ดป่า ครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ